สวัสดีครับ เจอกับผมอีกเช่นเคยครับผมกับช่างชัยครับทางช่องซ่อมแก้ปัญหามอไซค์สำหรับคลิปนี้ ผมจะมา รีวิว เกี่ยวกับ ชามสไลด์หลัง หรือว่าชามความเร็วหลังครับผมคันนี้เป็นสกูปปี้ครับสกูปปี้ไฟเลี้ยวบังลมครับ พอดีไม่มีขาตั้งครับ ขาตั้งข้าง ขาตั้งคู่ไม่มีครับ ผมก็เลยนอนก็เอา กระดาษรองครับ แล้วก็นอนลงครับ จะได้ทำง่ายครับ ตอนนี้ผมนี่ครับ ชามสไลด์หลังมันพังครับ ชามสไลด์หลังพังครับ ต้องได้ซื้อใหม่ครับ ต้องได้ซื้อใหม่ทั้งชุดครับ นี่ครับ นี่คือ ชุดชามหลังครับผม ชุดความเร็วหลังครับ พังครับผม ส่วนความเร็วส่วนชามหน้าใช้ได้อยู่ครับ ที่ผมมารีวิววันนี้ก็คือ ผมเอา ชาม ชุดความเร็วหลังเนี่ยครับ หรือว่าชามสไลด์หลังเนี่ยของคลิกครับ ของคลิกคาบูมาใส่ครับ ก็ใส่ได้ครับผม นี่ใส่เข้าไปแล้วครับ ใส่เข้าไปแล้วแต่ยังไม่ลองครับผม ไม่รู้ว่าไปใส่เข้าไปแล้ว มันจะใช้งานได้ดีหรือเปล่าครับผม เพราะว่าตอนที่ใส่ดูก็ นี่ครับ หมุนแน่นแล้วนะครับ เนี่ยมันก็หมุนได้ปกติครับ น่าจะวิ่งได้ครับผม นี่เป็นครั้งแรกครับ ที่เอาชามสไลด์หลังของคลิก เพราะมันใหญ่กว่าครับนะครับ มันจะใหญ่กว่าเยอะครับ ครับ มันจะใหญ่กว่ากันเยอะอยู่ครับ นี่ครับ มันใหญ่กว่า แต่มันก็ลงได้ครับนะครับ เบียดครับ คราวนี้ผมก็จะใส่ ฝาครอบครับ ฝาครอบข้างเข้าไปครับ แล้วก็จะลองขี่ ลองใช้งานดูขี่ดูครับ ว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่าครับผมเราจะมาเล่าให้ฟังครับผม คราวนี้ผมก็จะใส่ ฝาครอบ ครับผมฝาครอบข้างก่อนครับ เดี๋ยวหาที่ตั้งก่อนครับ คราวนี้ผมก็จะใส่ฝาครอบข้างครับผม มาดูว่ามันจะลงได้เปล่าครับผมเพราะผมก็ไม่เคยครับ นี่เป็นครั้งแรกครับ ที่เอา ของคลิก คาบูครับ มาใส่สกูปปี้ครับ ไม่รู้ว่ามันจะลงได้หรือเปล่าครับผม อ้าวปรากฏว่าลงได้ครับผม หมุนได้ไหม หมุนได้ครับ เดี๋ยวจะขัน น็อตสัก 3-4 ตัวก่อนครับ ถ้ามันไม่ได้มันก็จำเป็นที่จะต้องซื้อใหม่ครับ เจ้าของรถก็ต้องซื้อใหม่ครับ อันนี้คือดัดแปลงให้ก่อนครับผมเป็นงานบ้านนอกครับ ช่างบ้านนอกค่อนข้างจะ ทำงานลำบากครับ ลูกค้าก็ไม่ค่อยจะมีตังค์ครับอะไรก็ขี่ได้ใช้ได้ก็ใช้ไปครับ ค่อนข้างจะดัดแปลงเยอะครับผมอยู่บ้านนอก ไม่เหมือนอยู่ในเมืองครับอยู่ในเมืองนี่บอกว่าเปลี่ยนเท่าไหร่ก็คือเปลี่ยนครับ แต่นี่ถ้าเปลี่ยนไปปั๊บ เงินครับ ลำบากครับลำบากเรื่องเงินแน่นอนครับ ถ้าไม่มีเงินมาเอาก็ช่างก็แย่ครับเพราะว่า นอนทุนครับไม่มาเอาง่ายครับ เดี๋ยวยิ่งตอนนี้ก็มีติดค้างอยู่ที่ร้านอยู่2 คันครับเป็นเวฟครับ ซ่อมชุดเต็มท่อนบนครับ ทั้งโซ่รอลิ้นทั้ง วาล์วทั้งลูกสูบครับ พังมาครับพังมาเยอะครับ ไม่มาเอาครับผมตอนนี้ช่างก็แย่ครับ อันนี้ก็ จะสตาร์ทดูครับผมแล้วขี่ลองขี่ดูครับ ว่า มันจะ ขี่ใช้งานได้หรือเปล่าครับผม ลืมบอกไปครับผมคันนี้สายพานขาดด้วยครับผมชามสไลด์หลังพังก็ทำให้สายพานมันขาดครับ สายพานขาดไปอีกครับ ทั้งสายพานทั้งชามสไลด์ครับ มาดูว่าจะใช้ได้หรือเปล่าครับผม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้สตาร์ทดูนะครับ ไม่รู้ว่าติดหรือเปล่าครับผม เหมือนจะติดครับแต่ยังไม่ติดครับผมคล้ายๆแบตอ่อนครับจอดนานหรือเปล่าไม่รู้ครับ สงสัยจะจอดนานครับ เราจะลองสตาร์ทเท้าก่อนครับ
น้ำมันมีหมด
เท้าก็ฝืดครับผม ไม่รู้ว่าน้ำมันมีหรือเปล่าครับ ต้องดูน้ำมันก่อนครับ ดูน้ำมันแล้วก็แบตไปชาร์จก่อนครับ โอ้โหน้ำมันไม่มีครับ
น้ำมันหมด
ดูไปใส่คันอื่นหมดครับรถคันนี้เป็น <laughs> พูดลำบากครับผม เดี๋ยวขอน้ำมันมาหาน้ำมันมาเติมก่อนครับแล้วก็ น่าจะมีชาร์จแบตครับผม น้ำมันไม่มีครับรถมันจอดนานครับผมจอดน่าจะไม่ต่ำกว่า2 อาทิตย์ครับผมคันนี้ ตอนนี้ก็ เติมน้ำมันเข้าไปแล้วครับ ประมาณครึ่งลิตรครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ เอาลูกใหม่มาใส่ลองดูแล้วครับ มาดูครับว่า จะสตาร์ทก็ขี่ได้ปกติหรือเปล่าครับผม ติดครับ ติดแล้วครับ แล้วก็ ข้างก็ ไม่ดังนะครับ เสียงข้างก็ไม่ดัง คราวนี้ก็จะลองขี่ดูครับ ก็ปรากฏว่า ขี่ใช้งานได้ปกติเลยครับ ใช้ได้ครับผม ชามสไลด์หลังหรือว่าชุด ความเร็วหลังของ คลิก ไอ หรือว่าคลิกคาบูครับผม ก็สามารถที่จะเอามาใส่ทดแทนกับสกูปปี้ไอได้ครับผม นี่เป็นครั้งแรกครับที่ ผมลองครับผมลองดู แล้วก็ใช้ได้ครับผม ขี่ใช้งานได้เหมือนปกติครับผม ก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์ต่อ FC ทุกคนที่เข้ามารับชมครับ ใครที่รับชมคลิปนี้แล้วเห็นว่ามีประโยชน์ผมก็ขอกำลังใจด้วยการกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับ ฝากติดตามคลิปต่อไปครับผมว่าจะมีสาระหรือว่าความรู้ดีๆอะไรมาฝากอีกครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ